อาบน้ำแก้ผ้าพี่น้องดูนะครับ <laughs> คำถามนี้เนี่ยเขาถามมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรพี่น้องถาม ถามอีกก็ไม่เป็นไร เขาถามว่าอาบน้ำแก้ผ้า ในห้องน้ำอาบคนเดียวนะครับเขาถามเนี่ยอาบน้ำแก้ผ้าในห้องน้ำคนเดียวได้ไหม อ่า อาบน้ำแก้ผ้าในห้องน้ำ ได้ไหม เรื่องนี้นะครับพี่น้องจะมีคีลาฟอุลามะบางอุลามะฮุกมมักรุห์บางอุลามะฮุกมฮาราม แต่ถ้าเป็นคนรุ่นปะเรารุ่นโตเรา จะไม่แก้ผ้า ถึงแม้ว่าจะมี จะมีการกั้นมิดชิดเขาก็ไม่แก้ผ้าถ้าว่าทำไมครับ คนที่สามารถรักษาจุดนั้นได้มันเพิ่มพูนบารอกัต นี่สำคัญนะครับความบารอกัตนี่สำคัญซึ่งในยุคสมัยปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะหายากนะความบารอกัตนี้ ซึ่งมันก็เกี่ยวโยงกับหนึ่งวิชาการสองการปฏิบัติตัว อ่าสามอาเกดะคือหลายๆอย่างสี่อามาลคือหลายๆอย่างประกอบกว่าจะมีบารอกัตได้ ไม่ใช่ทุกคนจะมีนะครับ เรื่องบารอกัตนี่ไม่ง่ายทีเดียว จนกระทั่งคนอาลิมหลายๆคนพูดมาเลยว่า ความรู้ค่อนข้างจะยากแล้วบารอกัตนี่ยากกว่าความรู้อีก อ่าพอเราเช็คเช็คแล้วเออมันก็เป็นความจริงนะครับ อ่าเพราะคนที่จะมีบารอกัตนี้เขาจะต้องมีอามาลคุซูสเป็นประจำเป็นอิสติกอมะห์ เมื่ออัลลอฮ์รักเขาอัลลอฮ์ก็จะให้บารอกัต เลยคนสมัยแต่ก่อนเขาทำอะไรเขาอามาลอะไรเขาจะอามาลเป็นประจำ ตรงกับหะดีษที่นบีว่าอัดอะฮับบุลอามาลีอิลัลลอฮ์อัดวามุฮาวะอินกัลละ อะฮับบุลอามาลีอิลัลลอฮ์อามาลที่พระองค์อัลลอฮ์รัก ก็คืออามาลที่ สม่ำเสมอ อามาลที่เป็นอิสติกอมะห์ อ่าถ้าเราซิกถ้าเราซิกเกตก็ซิกเกตอิสติกอมะห์ ถ้าเราศอลาวาตก็เป็นประจำ กอรอานกุลฮูก็เป็นประจำนะอิสติกอมะห์ จะอิสติกอมะห์ประจำวัน หรืออิสติกอมะห์ประจำกลางคืนหรืออิสติกอมะห์ประจำสัปดาห์หรืออิสติกอมะห์ประจำเดือนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอิสติกอมะห์ หรืออิสติกอมะห์ประจำปีก็เป็นอิสติกอมะห์เหมือนกัน แต่ผลบุญเยอะอิสติกอมะห์ประจำวันนั้นมันเยอะกว่าเพราะได้ทำทุกวัน อิสติกอมะห์ประจำปีเดือนบวชไม่เคยทิ้งสักคืนละหมาด ละหมาดตะฮัจญุดอ่าอ่าละ ละหมาดอ่าตะเราะเวห์ อ่า เดือนอื่นไม่มีนี่ ก็เลยไม่เคยขาดก็เป็นอิสติกอมะห์เช่นเดียวกัน